ฉันอาหารเที่ยงค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเทศขึ้นเทศสามคน เอ้ยสามองค์อุ้ยตาย
โอ้
โอ้ยเบิดเหือนเบิดแห้ง
เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังจักอันจักอย่างกันดอกคำเอ้ย
เออ บ่เป็นหยังท่านจะเว้าจะว่าก็ดีอยู่คือกัน บอกลูกบอกเต้าสั่งลูกสั่งเต้าว่าให้ทำแบบนั้นให้เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกัน
ก็จะไหนเนาะในรอยสักดาเอ้ย ถ้าแม่นบ่ยืนบ่ยังนำลูกนำเต้าอีหลีก็ทำบุญให้แม่แน่เด้อพ่อน้องพ่อนุ่งเฮ็ดกุศลบุญบุญเฮ็ดทานไปหาพ่อกับแม่เด้อลูกหลาอีกอย่างหนึ่ง ให้แม่บ่ยืนบ่ยังกระบวชใส่กองบุญให้แม่แน่เออทำบุญแล้วก็หาจ้างหมอลำคณะใหญ่ๆเด้อลูกหลาเด้อมางานเด้อทำ
โอ้ ยยังเป็นนายแม่ลูกกูนี่เสนอให้ก็ทิทิล่าอิมมังกลามบโลด เก็บเป็นเรื่องสั่งให้ทำบุญทำทานดู ใครบ่มักเรียงบุญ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 มีนี่บ่มักดอก
ทำบุญให้พ่อกับแม่ได้ขึ้นตะวันน้ำปั่นน้ำเมี่ยงเพิ่นตัวคำอย่า
ปราศจากสิ้นบ่มีเกลือดอกอาวน้ำ แม่สิเมย แม่สิมเทเนียมือ
นี่งานทำบุญแจกข้าวหาป้า ไอ้วันนี้มีผู้มาร่วมงานเยอะเลยค่ะ